นี้แล้วอยากกินนะคะ คิดถึง ร้านอาหาร ตอนนี้เขาไดไม่ได้ขี้เกียจขับรถไปสั่ง ก็จะทำกินเองค่ะ เมนูวันนี้นะคะ potato spud หรือว่า baked potato ยัดไส้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำในระหว่างที่เรารอแป้งขนม cinnamon roll นะคะ สามีอยากหิวข้าวนี่ก็บ่ายแล้ว อันนี้คือจะทำมันฝรั่งอบนะคะ วิธีทำง่ายมาก นี่เพื่อนๆคนไหนอยากเอาไว้ทานกินก็อร่อยนะ มันฝรั่งทำเป็นความสะอาดล้างสะอาดเลยนะคะ ล้างผิวขัดให้เรียบนะคะ เสร็จแล้วเราจะ มาทำการ เจาะนะคะ เจาะจิ้มอย่างนี้จิ้มจิ้มให้มันแบบเข้าไปข้างในเลยค่ะเอาช้อนเนี่ยเอาส้อมเนี่ยจิ้มเข้าไป จิ้มให้มันเป็นรูพุนนะคะ เวลาเราไปอบมันจะสุกง่าย สุกทั่วถึงด้วยนะคะ นี่เขาเรียกว่า potato spud หรือก็ bake potato นะคะ แต่มันจะมีเครื่องข้างใน นี่เป็นอาหาร ชอบกินนี่นะคะ จิ้มเสร็จจิ้มก่อนนะคะจิ้มเสร็จแล้วนะคะ เราจะทาน้ำมัน ใช้น้ำมันมะกอก ใครจะใช้น้ำมันพืชก็ได้นะคะ น้ำมันทานตะวันก็ได้นะ เราจะมาทาผิวน้ำมันนะคะ ก็ทาให้ทั่วเลย ทาให้ทั่วเลยนะคะ นี่ค่ะ ทาให้ขึ้นอย่างนี้เลย มันจะ เพราะว่าทานเวลาอบมามันจะอร่อยมากเลยนะ ถ้าไม่ทาผิวมันจะแห้งไม่อร่อยค่ะ ต้องทาเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เกลือนะคะ เกลือโรยรอบๆผิวนี่แหละ ให้มันมีรสเค็มนิดนึง ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปใส่ไมโครเวฟประมาณ 12 นาทีนะคะ จะไปอบ wrap อบตู้อบก็ได้ โดยการ wrap กระดาษฟอยล์แล้วก็อบไปจนกว่ามันสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ไมโครเวฟ 12 นาทีค่ะระหว่างอบมันนะคะ เราจะมาเตรียมเครื่องไส้มันนะ ก็จะมีนี่ค่ะเนยนะคะ butter ไว้ทานะคะ ก็มี sour cream ค่ะ สามีชอบกินกับไอ้ black olive นะคะ อันนี้จะเป็น black olive ขัดนะคะ ตัดจะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ อร่อย กินกับมันฝรั่งอร่อยมาก เกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็ ชีสค่ะ ใช้ชีสอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่คนไหนชอบกินชีสอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะนะคะ ตอนนี้มันฝรั่งก็สุกละ เราทำยังไงนะคะ เราจะเอามีดเนี่ยค่ะ มาเฉือนเลยนะคะ เฉือนตรงกลางเลยค่ะ เฉือนเฉือนเฉือน เฉือนนะคะ อู้ร้อน ขออนุญาตใช้กระดาษนะคะ ช่วย เพราะว่ามันร้อนมาก เสร็จแล้วนะคะ พอเฉือนเสร็จ เราจะใช้ส้อมเนี่ยค่ะ เกลี่ย เกลี่ยเอาเนื้อข้างในค่ะ ให้มันเป็นขุยๆนะ เกลี่ยทำ เกลี่ยทำนะคะ เดี๋ยว ทำ เสร็จ เป็นเนื้อให้มันเนื้อมันยุ่ยๆอะค่ะ จะดูแบบสวยๆหน่อย อันนี้นะคะที่เขาทำขายเนี่ยแพงนะอันนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่เนยนะคะใส่เนยเข้าไปเลย ใส่เนื้อเนยนะคะใส่เข้าไปเนี้ยนิดหน่อยนิดหน่อย นะคะเสร็จ ให้เนื้อมัน นี่ให้เนยมันเข้าไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหมมันซึมเข้าไปในเนื้อนะคะ แล้วเราจะใส่เกลือกับพริกไทยนะคะโรยเข้าไป นี่ เสร็จแล้วนะคะ ไอ้ข้างนี้เสร็จนะเดี๋ยวทำลูกนี้กัน เพราะว่าต้องทำสองลูกนะคะ เพราะว่าเวลาความร้อนมันเนี่ยให้มันคลายความร้อนนะ น่ากินมากนะ ผู้ช่วย <laughs> อยากกินด้วยลูก <laughs> หมามาดู <laughs> แล้วนี่ตัดนะคะ แล้วข้างนี้ก็ใส่เนยเข้าไปนะคะนี่ก็ใส่นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ทำขนม ต่อนะ แล้วก็ ใส่ใช่ไหม แบบนี้นะเกลือ ไข่นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ดันขึ้นอย่างนี้ดันให้มันอ้าๆหน่อยให้ปากมันแบบ นี้นะคะ เนื้อเข้าไป เสร็จแล้วนะคะเราจะใส่ตัว black olive นะคะ ท็อปปิ้งมัน เพราะที่บ้านไม่มีอะไรก็จะใส่อะไรก็ได้นะถ้าใครชอบใส่อ๋อลืมอีกอันนึงค่ะมันจะมีความเผ็ดนิดนึง คือ Jalapeño นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบเป็นพริกดองนะคะ นี่ใส่พริกดองออกเผ็ดๆนิดนึงก็ใส่เข้าไป ท็อปปิ้งนี่อย่างนี้ จะออกเผ็ดอร่อยอันนี้อร่อยกินกับอันนี้อร่อยมาก ใส่หมดละใส่หมดเลย หมดแล้วเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ Sour cream ค่ะ top ไปเลยนะคะ อร่อยอร่อย นี่ sour cream ใส่ top ไปเลยค่ะตรงนี้อันนี้เราทำเองนะเราไม่ได้ทำขายนะใช้มือได้นะ เพราะว่าเราทำกินเราไม่ได้ทำขายนะ ใช้ช้อนใช้ส้อมได้หมดค่ะอันนี้เปื้อนอะ เสร็จแล้วนะคะ เรา จะใส่ อันนี้ขอ อย่าเช็ดนิดนึงค่ะเช็ดมือมือเปื้อนนะ โอเค ใส่ชีสค่ะ เอาชีสเข้าไปเลยค่ะ นี่ ชีสกินไหม เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมน่ากินไหม ถ้าแบบบางคนอยากชอบไปชีสเยิ้มๆหน่อยก็เอาไปใส่ไมโครเวฟอีกสักประมาณ30วินะคะแต่ว่ากินอย่างนี้ก็อร่อยค่ะกินอย่างนี้อร่อย โอเคค่ะ